อะไรนะ อ๋อมองไม่เห็น เลยให้ศิลปินยืน อ๋อเก้าอี้มีเก้าอี้จ้ะ พี่บอกนั่งข้างบนได้ไหม เอาจริงนะมันอยู่เทรนทอล์กกันนะ โทษนะแค่นั่งลงแล้วก็เมื่อยแล้วขามาวางอะไรตรงนี้ อะไรนะครับ แต่จริงๆคนก็ค่อนข้างพูดผมเยอะแล้ว อะไรนะ คลายความมั่นอะไรเอ่ย นี่คือความจริงครับไม่ใช่ความมั่น อะไรนะ แกล้งทำตัวมันไม่ได้จริงอ่ะ ยังไงมีอะไรฮะ อ้างอิงว่าใครบอกใช่ไหมครับลองไปค้นทวิตเตอร์ดู ผมก็ไม่เจอเหมือนกัน อะไรนะ พี่ดูเขาบอกว่าน่ารัก เอาจริงนะถามนิดนึงเดี๋ยวว่าเวลาพิมพ์ว่าเอ้ยน่ารักจังเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าหล่อใช่ ไอ้แล้วอย่างผมเนี่ยอย่างเงี้ยเอาแบบตรงๆกันเลยอ่ะพูดแบบสัตย์จริงกันเลยอ่ะ ผมหล่อหรือน่ารัก ไปกลับแล้วพี่ นี่คือยังไม่ได้เทรนใช่ไหมว่าเวลาตอบยังไงให้ศิลปินโดนใจอ่ะ อะไรนะ ทำอย่างนี้แล้วหล่อเลย ยากยากยาก เอาจริงก็ขอขอบคุณทุกคนก่อนแล้วกันนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ ดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมงานนะจ๊ะ มามีอะไรอยากจะพูดคุยกันหน่อยไหม คุณจะปล่อยผมโซโล่คนเดียวเลยเหรอ บ้าแล้วใครจะไปพูดคนเดียวได้วะ อะไรนะ นี่ใน safe house อะไรเขาเรียกว่าบ่นกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้หวยออกแล้วเหรอ มันมีคนหนึ่งอะที่เอาธูปผมไปอะ จุดแล้วไม่มีอะไรเลย ก็แปลว่าอย่าซื้อไง ท่านเขาก็เตือนแล้ว งวดหน้าใช่ไหม โห ไม่เคยที่จะใบ้หวยถูกเลยอะปกติเวลาในค่ายเราอะไม่เอาใครที่แม่นๆบ้างไหมมีไหม ฟอส พี่ฟอสเขาแม่นจริงเหรอ พี่ฟอสพี่ออฟแม่นจริงเหรอ อะไรนะ มิกซิลด้วยเหรอ มิกซิลแม่นมาก ไม่ถึงแม่นแม่นอะไร หรอ เราต้องไปลองขอกับพี่ๆเขาบ้างแล้วแหละ ยังไงมีอะไรไหมนอกจากเรื่องหวยนอกจากเรื่องหวยแล้วการพนันมีอะไรอีกบ้างไหม เขาเรียกว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงละเสี่ยงดวงรายเดือน รายงวด มาI come from Canada. Hello. Indonesia. ฮะ ไหน Chinese two hand. ไหน อยากฟังนีโอพูดภาษาจีนได้ไหมครับ เกาหลี คัมซามิตา ได้อยู่อ่ะมาดิ อันยอง ยอง ยองพอยัง อะไรนะ อะไรนะครับ บองชู บองชู มูซู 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 บองชู เอาจริงนะทุกครั้งที่รวมตัวแบบเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดเลยไม่พูดภาษา <laughs> คือเราไม่ค่อยเก่งไง ต้องเสียภาษา ปังอะ ลงเปาอ๋อลงเปาลงเปาลาลา อ๋ออยากได้เงิน ไม่ภาษาจีนคืออะไรอ่ะ อ๋อ มานะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดกันเลยเหรอ อะไรนะ อ๋ออยากได้ดอกไม้ คือ ไม่อยากได้ดอกไม้คิดถึงงั้นคุณพี่คนนี้ก็สละสิทธิ์ ดอกเดียวมันไม่ ดอกเดียวไม่พอนะช่อละหมื่น เขาไม่น่ารับนะครับ มาแจกดอกไม้กันหน่อยไหมเพราะว่าจริงๆเนี่ยวันวาเลนไทน์ก็สำหรับคนที่ไม่มีดอกไม้ก็ ไม่หมายถึงว่า เอาเหรอคุณได้แจกดอกไม้เลยเพิ่งกลับอ่ะเพิ่งกลับดีกว่า เพราะว่าเราต้องแจกตรงนั้นไง ตรงทางออกโอเคยังไม่กลับดีกว่ายังไม่กลับดีกว่ายังไม่แจกดอกไม้ เมื่อไหร่จะไปโคราชอีก บอกเดอะมอลล์ให้หน่อยสิ ไม่สนใจบุรีรัมย์เหรอบุรีรัมย์นี่มีอะไรดีบ้างนะบุรีรัมย์อ่ะ แข่งรถ อ๋อ หนูเหรอ บุรีรัมย์ดีๆคือหนูเหรอ โอเคโอเคจะได้จำไว้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยนอกจากสนามบอลแข่งรถมีหนูด้วย อะไรนะ ไปโรบินสันฉะเชิงเทรา มาทันมาทำไมตั้งแต่ตีสี่ อ๋อมารอเฮ้ยอยากรู้นิดนึงอ่ะเวลาแบบเราจะมางานอย่างเงี้ย มากันตั้งแต่กี่โมงอ่ะ ประมูลกันหน่อยดีกว่ามา ใครมาก่อนเวลาสักแค่ครึ่งชั่วโมงบ้างยกมือหน่อยเร็ว ไม่มีใช่ไหม หรอปกติมากี่ชั่วโมงกันน่ะ ห้างเปิดเลยเหรอ ก่อนห้างเปิด ตั้งแต่เมื่อวาน ไปดูใครมาเนี่ย อะไรนะออกมาจากโคราชเลยต้องมาแต่เมื่อวานออกถึงกรุงเทพวันนี้ก็เลย โอ้ย มาแบบ 5-6 ชั่วโมงกันเลยเหรอ อ้าวโหย ขอบคุณมากจริงๆก็ ขอบคุณมากที่แบบมาแล้ววันนี้มาก่อนกี่ชั่วโมงเนี่ย มาสายด้วย ไหนมีอะไรอยากจะพูดคุยกันอีกไหม อะไรนะครับ spoil part 2หน่อยเหรอ กล้องนะครับจับจ้องมาที่ผมเลยนะครับตอนนี้ จับจ้องไม้ทุกกล้องเลย อ้าวยกเขาเรียกว่าโชว์ โชว์หน่อยโชว์หน่อยมา อัดแล้วใช่ไหมครับ ผมจะ spoil part 2เดี๋ยวนี้ ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าผมรู้มาอย่างหนึ่งว่า มี คู่เด็ดๆเปิดใหม่แกะกล่อง อะไรนะ นีโออะไรอ่ะจริงเหรอ ปีหน้าก็อาจจะแบบไม่มีคู่จิ้นแล้วเพราะว่าผมจะเป็นเล่นกับตัวเองแล้วคนเดียวเดียวเดียวอะไรนะ มันเป็นความกังวลเหมือนกันนะ ใช่แบบเข้าใจใช่ไหมที่แบบเวลาไปเล่นแล้วกลัวหล่อกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย อะไรนะ เออ ไหนมีอะไรอีกไหมฮะมีอะไรอีกไหมนอกจาก part 2เจอกันที่ไต้หวันนะโอ้เจอกันครับ นี่ก็ไต้หวันนี่ จริงๆเนี่ยอยากขอบคุณนะเขาเรียกว่า คุณพี่กะหล่ำปีของผมมากเพราะว่า คือเขาเนี่ยบินมาหาผมทุกงานเลยนะ เขาบินมาจากประเทศไต้หวันนะโดยที่เขามาถึงอ่ะก็ฟังผมพูดไม่รู้เรื่องด้วยนะ แต่ว่าเขามาหาผมตลอดแล้วก็ พยายามจะคุยกับผมตลอดแบบเป็นความรู้สึกที่แบบผมตื้นตันมากจริงๆแบบขอบคุณมากจริงๆถ้าเอางี้ดีกว่าคนที่อัดคลิปไปแล้วก็ไปแปลเป็นภาษานี้ให้เขาเข้าใจว่าผมพูดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ขอบคุณมากจริงขอบคุณมากที่มาหากันนะครับ ไหนมีอะไรอีกไหม ไม่มีแจกดอกไม้แล้วนะเออ Hello Hi Yeah ฮะ อ๋อ you skip class you อ๋อโดดเรียนอ๋อ Good job Good job <laughs> ยังไงมีอะไรไหมฮะ Happy Chinese New Year Yeah 新年快乐อ๋อ新年快乐อ๋อ no อังเปา no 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 อังเปา no no อังเปา no อังเปา เอาดอกไม้คืออะไรอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะ อังเปาเหรอ อุ้ยเขาได้ด้วยเนี่ยคุณต้องให้ผม คุณดูตัวอย่างคุณต้องให้ผม ไหนมีอะไรคุยกันหน่อยเร็ว ประเทศไหนคืออะไร เมนโอลิเฟนเหรอน่าจะไต้หวันคือตอนนี้รู้ว่าแค่ confirm คือไต้หวันนะที่ไต้หวันนี่ไปแน่ๆใช่ใช่ หรืออยากจัดประเทศไทยเหมือนกันนะ ถ้านีโอคนเดียวจะดูไหม ถ้าวันหนึ่งที่กูมีคอนเสิร์ตเดี่ยวนะ <laughs> ไม่เห็นหน้านะ ถ้าไม่เห็นหน้านะ อะไรนะ เห็นเพิ่งเห็นคลิปไอ้จุงเพิ่งไปร้องเพลงอะไร ภาพสุดท้าย ของไอ้วิน คือผมอะ ร้องงานหลักแสนขึ้นไง ไม่ใช่พอแล้วไม่ต้องไปอย่ามันอายมันอายมันอาย สุดยอดมากเลยอ่ะแล้วก็โอ้ฟังไอ้จุงร้องกันยัง อยากฟังนีโอร้องเหรอครับ คงไม่ใช่เพลงนี้แล้วนะ อะไรนะ คือวันนี้มาออกอีเวนต์ HOKA คือถ้าจะให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้วิ่งให้วิดพื้นโชว์ยัง make sense กว่าเลย อะไรนะ ให้วิ่งโชว์ไหม วิ่งเลยนะ บาย ยังไม่รีบยังไม่รีบแต่พี่เขาน่าจะรีบแล้ว พี่ครับยังไม่รีบใช่ไหมครับ ไม่รีบไม่รีบ มาคุยกันอีกนิดเดียวมาจะไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยว พี่เขาน่า เจอกันที่ญี่ปุ่นนะจะได้เจอไหมอ่ะ อ๋อเจอที่ญี่ปุ่นแล้วโอ้ thank you มีอีกไหม ช่วยคุยกับผมหน่อยไอ้คุยด้วยกันที ฮะ
ใช่
แสน save แสนเอ็มพี่มาร์คได้เลี้ยงข้าวยัง ยังเลยขอเล่า moment แสน save แสนหน่อยได้ปะ
ได้เอาเลย
คือเป็นรายการที่แบบว่า
ฟังได้ทั้งวัน
ผมลุ้นมากๆอ่ะ เพราะว่าเหมือนเกมสุดท้ายอ่ะคือผมมาแพ้มาแบบทั้งวันแล้วคือเล่นยังไงก็ไม่ชนะคืออย่าคิดว่าคือผมเห็นคอมเมนต์ว่านีโอเนี่ยเล่นเอาคอนเทนต์เล่นเอาฮามันไม่ได้หวังเงินหรอกไม่จริงหวัง และเอาจริงมากกะว่ากลับไปเนี่ยมีเงินแสนกลับบ้านแน่นอนแล้วมันแพ้มาทุกตาแล้วแล้วเหมือนตาสุดท้ายเนี่ยเหมือนเขาก็โปรดิวเซอร์เขาก็บอกว่าถ้าชนะตาเนี้ยจะได้เงินรางวัลแบบ 80,000 บาท โอ้โห รู้ไหมจากหน้ายิ้มยิ้มอะเครียดเลยอะ เอาจริงมากแบบสู้เป็นสู้ตายแล้วแบบแล้วเขาก็ประกาศรางวัลใช่ไหมเขาก็ไล่ขึ้นมาจากที่5ที่4ที่3ที่2ที่1อะไรเงี้ยเราก็ไล่ขึ้นมาจากที่5ก่อนก็เป็นพี่แจนพี่น้ำตาลภูวินเงี้ยแล้วเหลือนีโอมาร์กอยู่ข้างบนน่ะ วินาทีนั้นนะ ใจสั่นน่ะ พยายามบอกตัวเองหลอกสมองตัวเองว่ากูแน่ๆกูแน่ๆต้องเป็นกูแน่ๆว่าน่าจะผิดพลาดเยอะนะพยายามแล้วหลอกสมองตัวเอง แต่พอผลออกมาประกาศชื่อมาร์คภาคิน คุณเชื่อไหมเข่าอ่อน เพิ่งเข้าใจคำว่าคนที่เข่าอ่อน มันอ่อนลงอย่างนี้เลยอะ ที่ลงไปซบมันอะไม่ใช่ moment นะ เข่าอ่อน ที่เห็นอย่างนั้นน่ะแล้วพวกคุณเอาไปจิ้นกันน่ะเข่าอ่อน เขาเรียกวิญญาณออกจากร่างนี่คือหน้าซีดนี่คือเรื่องจริงใช่ใช่ แต่ก็โอ้โหแต่ก็เป็นเกมที่แบบว่ามันมากๆใช่แล้วก็ลุ้นมากๆอยากจะให้จัดอีกสักรอบหนึ่งจริงๆอะไรนะ อะไรนะ รอบนี้สู้เต็มที่ รอบนี้จะเอาเงินแสนมาฝากแฟนๆ อะไรนะ แน่นอนอยู่แล้ว แต่คุณก็รู้อยู่แล้วผมไม่เคยชนะสักเกมเลย อะไรนะ safe house 1ก็ที่โหล่ safe house 3โชคดีมีเหลืออยู่ข้างใต้อยู่ ก็เลยได้ที่7แสบ save แสน ก็ที่โหลมาตลอด แล้วก็มาได้ที่2ผมไม่เคยชนะอะไรเลย มาดีแล้ว ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสข้างหน้าอาจจะชนะ ก็ฝากแฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย รถโรงเรียนมันไม่ได้ตังค์ไง เราเล่นเราเล่นเนี่ยก็เต็มที่อยู่แล้วโรงเรียนก็เต็มที่แต่ก็ ผมแพ้ตลอดนะรถโรงเรียนอะ ใช่ทำไมมันแพ้ตลอดมันเป็นดวงเว้ย ไม่ใช่เป็นเราอ่ะผมพูด สมรรถภาพทางกีฬาใครเก่งสุดใน GMMTV อ่ะ ก็ถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะก็ถูก มันเรื่องจริง ดวงไม่ดีคือพระเจ้าไม่ชอบให้ผมชนะ อะไรนะสตาร์ลิมปิกเป็นไง แพ้ แล้วรู้ไหมว่าวันนั้นน่ะ ฝันด้วย แล้วก็ไปบอกเพื่อนในทีมว่าเฮ้ยเพื่อนกูว่าวันนี้กูแพ้แน่ๆเลยว่ะเป็นยังไงแพ้ อะไรนะแต่แบบมันมากเป็นการแข่งที่มันมากแต่ว่าเหมือนความแพ้เนี่ยมัน ผมชินแล้ว ชินแล้วผมรู้สึกว่าถ้าชนะมันไม่เท่ไง วันนั้นเนี่ยผมว่า ผมก็ MVP ทีมแพ้แล้วกัน ยังดียังดีพอแล้วผมจะไม่คิดเยอะผมไปกันดีกว่า มาถ่ายรูปรวมกันหน่อยทุกคนถ่ายรูปรวมกันหน่อยเลย อะไรนะ ทำไมเขาชอบหูแมวกันจังเลยอ่ะ ไม่อยากรู้ว่าเวลาเห็นศิลปินหูแมวแล้วมัน feeling ยังไงอ่ะ เอาแฟนคลับทำหูแมวให้ดูหน่อยสิ อะไรนะ โอ้โห แล้วถ่ายรูปมาแล้วเอาหูแมวให้ทุกคนรู้เลยมาเนอะ ไม่อยากจะพูด อะไรนะให้ผมชูกล้องไปใช่ไหมคุณก็ชูมือตามกล้องผม มา ดังเท่าเมื่อกี้นะ one two three มีใครอยากได้กล้องแคบไหม มีใครเอากล้องแคบไหม อะไรนะ ผมรับพร้อมแจกดอกกุหลาบเลยดีกว่านะครับ
น้องนะคะ เดี๋ยวรอ send off สุดท้ายเนาะส่วนคนที่ไม่ได้สิทธิ์ไปก่อนเริ่มจากแถวนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ For the lucky fan 20% to 40% can